คนที่เข้าคอร์สแล้วนะครับนักเรียนในคอร์สของ WeMadeIt นะครับจะมาแชร์ว่าเข้าคอร์สแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก่อนเข้าคอร์สเนี่ยมีปัญหายังไงแล้วเข้าคอร์ส WeMadeIt แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างประทับใจยังไงบ้างเดี๋ยวเชิญ อันนี้คือผลลัพธ์จากคนที่เข้าคอร์สนะครับดูก่อนนะครับโอเคคือพี่ต้อมนะครับพี่ต้อมก็เป็นพี่ท่านหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าสวดมนต์คือจริงๆคือสวดมนต์เพื่ออยากให้ผอมนะครับแต่ต้องบอกว่าสวดมนต์ก็ไม่ได้ช่วยนะครับแต่เนี้ยสามารถหุ่นดีขึ้นและสุขภาพดีขึ้นมากๆภายในไม่กี่วันเองนะครับสไลด์ต่อไปเลยครับพี่อ๋อง
เดี๋ยวเชิญพี่ต้อมเลยครับพี่ต้อม
อ๋อพี่ต้อมอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญพี่ต้อมมาช่วยแชร์หน่อยได้ไหมครับว่าทำไมพี่ต้อมถึงเข้าคอร์สครับแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างขอเชิญพี่ต้อมเลยครับ
พี่ต้อมเปิดอัน
พี่ต้อมอยู่ในสายไหมครับเปิดอันนี้นิดนึง
ได้ยินไหมเอ่ย
โอเค
ได้ยินแล้วครับพี่ต้อม เชิญแชร์ได้เลยครับพี่ต้อมสวัสดีครับ
จ้าโอเค จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ คือว่า ตอนแรกอะที่พี่ต้อมเริ่ม ตอนอ้วนนะคะคือน้ำหนักประมาณ78กว่า78กว่าแล้วก็อยากลดเอง ก็ลองลดเองมาเรื่อยๆอะค่ะเพราะก่อนหน้านี้พี่ต้อมมากินเหมือนกินยาลดความอ้วนมาด้วยอะแล้วพอกินไปกินมาการที่เรากินยาลดความอ้วนอะมันทำให้แบบเราใจสั่น เรา เขาเรียกอะไรหน้ามืดคือปากแห้ง คืออาการแต่ละอย่างนี่คือไม่ดีเลยแต่ก็ผอมจริงๆนั่นแหละแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วพอเรามาเลิกกินอ่ะมันก็ ความอยากมันก็กลับมาอยากกินเหมือนเดิม ตอนแรกด้วยอาการของพี่ต้อมอ่ะคือเหมือนพอเราอ้วนใช่ป่ะหัวเข่าเราก็จะเจ็บ พี่ต้องใส่ไปไหนพี่ต้องใส่สนับเข่าอย่างในรูปที่เห็นตอนไหว้พระอ่ะก็คือพี่ก็จะใส่สนับเข่าอยู่ตรงนั้นนะแบบนั้นนะ คือเวลานั่งหรือเวลาเข้าห้องน้ำอะไรก็แล้วแต่พี่จะลำบากมากเรื่องหัวเข่าแล้ว ช่วงหลังๆคืออาการที่เป็นมาเรื่อยๆก็คือเราอ่ะเวลากินอะไรอ่ะท้องอืดเหมือนอาหารไม่ย่อยอะค่ะ คือเรารู้แล้วโหร่างกายเราไม่ดีเราไปหาหมอ หาเอกชนแพงๆหรืออะไรก็แล้วแต่คือทั้งกินยาไทยทั้งอะไรก็ไม่ดีขึ้นอ่ะหมอจะให้พี่ส่องกล้อง พี่กินยาเขาเรียกอะไรยาเกี่ยวกับเรื่อง โรคกรดไหลย้อนนะคะ มาเกือบ2 ปีนะแต่ก็ไม่ดีขึ้น สักพักนึงก็จะจุกคอไปประมาณเป็นเยอะๆสุดคือจุกคอเหมือนมีใครมาบีบอยู่ที่คออยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืม
เริ่มแย่แล้วอ่ะ ทีนี้ไม่รู้ว่าทำยังไง ด้วยความว่าเพื่อนแนะนำก็คืออ้อม คือแนะนำว่าต้อม ลองกินตัวนี้สิเอ้ยลองลดน้ำหนักไหมคือเขาทั้งพาไปทั้งไสยศาสตร์ทั้งอะไรก็แล้วแต่เฮ้ยแกมีอะไรไหมนี่หรือเปล่าเฮ้ยแกไปทำพิธีอันนั้นสิอันนี้สิเฮ้ยเราต้องทำนะทำหมดเลยที่มันสบายใจอ่ะเอาหมดแล้วไม่ไหวแล้วหลังชนฝาอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเขาก็มาให้ลองกินตัวนี้ แล้วก็พาเราเข้าไปฟังเหมือนฟังคนที่เขากินมาก่อนแล้วอะค่ะก็มา ลองดูก็ได้ แล้วเขาก็แนะนำว่าคือตอนเนี้ย ซึ่งราคาเนี่ยคือมันก็ค่อนข้างตอนนั้นในสถานการณ์ของพี่อะคือพี่ทำธุรกิจเยอะเนาะมันก็ค่าใช้จ่ายเยอะเขาบอกว่าทำตัวนี้สิแล้วแบบพอเราเห็นผลนะเราก็จะแบบ เดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาถามเองแหละได้แนะนำต่อคนนู้นคนนี้ได้ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้อ่ะโอเคลองดูพอได้เข้ามากิน มันไม่เหมือนยาที่เราเคยกินอ่ะที่ปากแห้งใจสั่นหรืออะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะ เดือนเดียวพี่ลดได้เกือบ7กิโลเดือนแรก
อืม
พี่ลดได้เกือบ7กิโลแล้วคือไม่ถึงเดือนอาการประมาณที่บอกอ่ะคือจุกคอหรือท้องอืดไม่เป็นเลย ไม่เป็นเลยหายไปเลยพี่แบบเฮ้ย ทำได้ไงอ่ะยาวิเศษหรือเปล่า คือไม่น่าเชื่อมันจะได้ผลขนาดนั้นน่ะ ไปมาแล้วพี่ คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะกินยาด้วยพี่ไปตรวจสุขภาพ แล้วค่าเขาเรียกค่า เริ่มมีภาวะไขมันพอกตับ คือค่าสูงแต่ไม่มากหมอบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าค่าขนาดนี้อาการ ถ้าเป็นคนปกติอาการก็ไม่ออกนะแต่ทำไมของเราอ่ะถึงออกเร็วพี่ก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นโชคดีของเรานะที่มันออกเร็ว คืออย่างน้อยเราก็รู้แล้วเราก็รู้มันทรมานมากอ่ะ แล้วสำหรับคนที่เขาแบบ พอเป็นเยอะๆแล้วแก้ไขไม่ทันอย่างเงี้ยทำยังไงอ่ะ เราก็ถือว่าเราโชคดีแล้วทีนี้พอเราไปเจอ ใครที่น้ำหนักเยอะอ่ะกลายเป็นเรารู้สึกแบบ สงสารนะคืออยากให้เขาลดอ่ะอยากที่จะแนะนำเราก็แนะนำไปเรื่อยๆค่ะ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกแบบ happy มากตัวเบาหุ่นดีมันเป็นเรื่องเหมือนกลายเป็นผลพลอยได้อ่ะ แต่สุขภาพดีนี่สำคัญสุดคือเราตอนนี้เราจะไปทำงานหรืออะไรคือสดใสอ่ะคือไม่ได้รู้สึกแบบ หดหู่หรือแบบลดแล้วก็โทรมไม่นะ รู้สึกธรรมดามากดีมาก ก็อยากให้ทุกคน ต้องลองอ่ะบางทีเรื่องแบบนี้ต้องลองเองอ่ะ ถึงจะรู้แล้วจะแบบ แล้วอย่างพี่ต้อมพอใครมาถามพี่ต้อมต่อใช่ป่ะพี่ต้อมก็แนะนำแล้วพอคนที่เขา ว้าวกับผลลัพธ์ของเขาอ่ะเขาก็หันมาขอบคุณเราไงซึ่งถ้าเราไม่ได้ไปแนะนำคนอื่นต่ออ่ะ
อืม
เขาก็จะมานั่งทุกข์เหมือนเราไหมตอนนั้นน่ะเรานึกถึงเราตอนนั้นไง เฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีไง
อืม
เราก็เลยแบบบอกต่อเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนเขาจะตัดสินใจยังไงมันก็เป็นเรื่องของเขาถูกไหมแต่อย่างน้อยคือเขาก็ได้รู้ไงเฮ้ยมันทำได้จริงๆนะเพราะเราทำได้ เพราะตอนนั้นเราก็หลังชนฝาเหมือนกันก็ต้องขอบคุณ คอร์สนี้มากๆโปรแกรมนี้มากๆสุดยอดค่ะ
โอเค โอเคขอบคุณพี่อ้อมมากๆพี่ต้อมมากๆเลยครับ
จ้า จ้าขอบคุณ